ฟังในวันนี้เราจะไม่แพ้เราจะไม่ชนกันโอเคไหม
เอาเว้ย
เราจะร่วมกันสู้ห้ามชนกันห้าม
เอาไอ้เวนี่มึงชนกูทำไมเนี่ย
กูยังพูดไม่ทันจบเลย โอ้ย
มันชนนะเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้มันชนนะโอ้โหไม่มีเหตุผลเลยอะไรวะ
นอริสมึงชนทำไมเนี่ย ชนเขาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าๆลูกป๋าตกใจเข้าใจไหม
ชนทำไมอ่ะคืนมาเลยคืนตำแหน่งมาเลย
อะไรออสการ์
อะไรวะ
โอ้ยอย่าบ่นดิ
ขับรถเป็นหรือเปล่าขับเป็นไหมรถอ่ะฮะ
บ่นอะไรอ่ะ
ทำขนาดนี้อย่ามาแข่งกันเลยเป็นศัตรูดีกว่าเป็นศัตรูกันดีกว่า
ขนาดยังไม่เป็นแชมป์นะยังขนาดนี้แล้วถ้าเป็นแชมป์จะขนาดไหน
ไม่รักกันแล้วดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่า
นี่คือพูดด้วยดีๆแล้วนะอะไรอ่ะอีโก้
มัน ไอ้แต่มันผิดไงก็มันผิดไง
อีโก้
กูผิด
อย่างเงี้ยเขาเรียกอีโก้พวกมึงดูไว้นะอีโก้
กูผิด
โอ้ยมีเหตุผลสิเขาก็บอกไม่ได้ตั้งใจไงนอริสก็บอกอยู่ว่า
วู้
คือไม่ได้ตั้งใจ
หูหน้ามึงอะ
ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยแปลไม่ออกนะเนี่ย
เรียบร้อย
เราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ไง
ผู้ใหญ่อะไรนี่ก็นิ่งสุดๆแล้วหรือเปล่า
ไม่บ่นไม่บ่นไม่เอาไม่เอา
มีมันคนเดียวก็ได้ทั้งทีมเอากูมาทำไมเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยเปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง
วู้ฮู้
นอริสเข้ามาก่อนนอริสเข้ามาก่อนนะ
วู้
ป๋าไม่พลาดรอบนี้ป๋าไม่พลาด
วู้ฮู้
เห็นไหมไม่พลาดไปเลยไปเอาออสการ์เข้ามาออสการ์เข้ามาขับเข้ามาเปลี่ยนยาง อะไรอีกล่ะ
ชิบหาย
เอาล้อซ้ายล้อขวารอบนี้ล้อหลัง
เอาเลยเต็มที่
ออสการ์มึงอะผิด
นั่นไงกูว่าละกูอีกแล้ว
ลงมาเปลี่ยนยางช่วยเขาสิ
อีกแล้ว
ใครๆเขาก็ทำกันขับเป็นหรือเปล่าขับ F1 เป็นหรือเปล่า
กูต้องลงไป
โอ้ย
กูต้องลงไปเปลี่ยนยาง
ผิดนะ
โอเค
เนี่ยกี่วิแล้วเนี่ย5 วิไม่มืออาชีพ
กูไม่มืออาชีพ
จริงๆต้องลงมา
กูต้องลงไป
ต้องลงมาแล้วช่วยเขาเปลี่ยนยาง
เป็นนักขับต้องลงไปเปลี่ยนยางด้วย
ผิดหวัง
กูผิดอีก
อ่ะไปไปโอ้ยผิดพลาดไปหมด
อะไรก็กู
นอริสลูกทำได้ไหม นั่นแหละนั่นแหละเข้าเส้นชัยไปเยี่ยมมากอย่างนี้อย่างนี้แชมป์โรงงานแชมป์โรงงานแมคคาเรนในสายเลือด <laughs> ออสการ์ ไม่งอนนะเป็นเกมไงมันสนุกสนุกโอเคไหมเราชนะนะนี่เราเป็นแชมป์โรงงานเลยไม่ธรรมดาใช่ไหมดีใจไหมดีใจ
สบายหูว่ะ โคตรดี ไม่ต้องมีกูแล้วในทีมเนี่ย
มึงตัดสายกู CEO แมคคาเรนมึงตัดสายกู
ไม่ต้องมีกู
บอกแล้วอีโก้บอกแล้วรับไม่ได้
ปีหน้าไม่เห็นกู
ผิดหวัง
ตัดขาด
ตลอดไป โอ๊ยโอ๊ย